ยากมากๆเลย
มาเจอกันได้นะถ้าสมมติว่าว่างวันที่มีอีเวนต์อ่ะ
วันที่27ผมมาไม่ได้เพราะว่าผมไปเรียนครับ ไปเรียน onsite ที่มหาลัย
อ๋อไม่ เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอวันอื่นก็ได้
แต่
จะได้อัปเดตเรื่อยๆค่ะ
แต่วันที่30นี่คือมีงานที่พารากอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ30พารากอน
ผมอาจจะมาได้ เพราะว่าผมเรียนจันทร์ถึงศุกร์ ออนไลน์ครับ ตอนประมาณ6โมงถึง 3
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
ทุ่ม แล้ว
ได้เลยมาเจอกันนะถ้าว่าง
แล้วแบบจบอีเวนต์เนี่ยผมแบบไปหาพี่แล้วก็ไปขอถ่ายรูปพี่ได้ไหม
ได้สิคะ
ได้เลย
โอเควันที่30เจอกันครับ
ได้ค่ะเจอกันนะคะ
ขอบคุณ
พี่จำหน้าผมให้ได้จำรูปโปรไฟล์หน้านี้ให้ได้
<laughs> โอเค
แล้วก็
ได้แล้ว
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ด้าเนี่ย สู้ๆกับงานนะครับแล้วก็ขอให้ชีวิตพี่ด้าเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีแฟนคลับ
โอ้ย
เข้ามา ให้กำลังใจพี่ด้ามากๆนะครับแล้วก็สักวันหนึ่งผมกับพี่ด้าอาจจะแบบ ได้มีโอกาสได้เจอกันอีกถ้าเกิดผมแบบ ทำงานในวงการบันเทิงผมก็อาจจะมีแบบโอกาสมาร่วมงานกับพี่ด้าบ่อยๆก็อาจเป็นได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขออวยพรกลับด้วยมีความสุข
อืม ฮัลโหล
ความนี้จ๋า
เหมือนไม่เธอดับป่ะหรือว่า
ไม่ฉันเหรอ
เมื่อกี้ดับป่ะหรือว่า
สัญญาณหายหรือ ไม่สัญญาณหายหรือเปล่าครับ
เหมือนสันอาจจะใช่
ใช่ใช่ที่บอกอวยพรกลับไม่มีเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
อ้าวเหรอ
ใช่
มาก็ขอให้แบบคำอวยพรกลับไปด้วยมีความสุขมากๆค่ะ อ้าวเสียงหายเฉยงงมาก
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เมื่อวันที่21เนี่ยคือวันเกิดของผมด้วยอายุครบ21ปีแล้ว
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอให้สมความปรารถนาเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
วันที่30ก็คงจะได้มีโอกาสได้มาคุยแบบต่อหน้าต่อตาจริงๆนะครับ
ได้เลยค่ะเจอกันค่ะ
ได้ครับ
ครับ
ทุกคนค่ะจุ๋มจิ๋มส่งไปให้แล้วนะสำหรับวันที่30
นี่มีคนบอกว่าดาด้าชอบมะม่วงเปรี้ยวพริกเกลือเนี่ยเขารู้จริง
แต่ว่าติดตามแบบจริง